สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะ เดี๋ยวเราจะมาคุยถึงกิจกรรมล่าสุดว่าเล่นอะไรยังไง แล้วก็เป็นข้อย้ำเตือนละกันนะกันพลาดโอเค อย่างแรกเดี๋ยวขอย้ำก่อน ไม่น่ามีคนไม่รู้ไหม ก็กดตรงนี้แล้วก็โบนัสนะครับ พยายามลากให้ครบเนาะส่วน ID ผมเนี่ยได้อยู่ที่ประมาณ 200 ตามนี้เลยนะ เอาละแต่ส่วนที่ผมอยากบอกกันพลาดก็คือว่ามันมีในส่วนของกิจกรรมตรงเนี้ยภารกิจจากนั้นเนี่ยเลื่อนลงมาครับจะเห็นอยู่เห็นป่ะชนะ 10 ครั้งก็ได้เพชรอันนี้แน่นอนอยู่แล้วแต่ประเด็นคือตรงนี้ฮะเห็นป่ะสีแดงน้ำเงินเขียวโอเคไหมก็คือต้องเล่นทุกสีเนี่ยดึงธงให้ได้สีละ30 ครั้งเนี่ยเห็นป่ะเมื่อกี้ผมเล่นเป็น1ตาเนี่ยใช้ไคโดดึงไป8ละ แล้วก็เนี่ยใช้สีแดงดึงไปแค่1เห็นไหม อันนี้แหละคือข้อย้ำเตือนเฉยๆนะครับจะได้ไม่พลาดเนาะโอเคมาทีนี้เดี๋ยวมาคุยในส่วนของกิจกรรมวันนี้ที่เพิ่งมา อันนี้บอกก่อนนะกิจกรรมนี้โคตรดีนะครับย้ำกันตรงๆดีโคตรๆนะครับเพราะว่า เนี่ยออกโจมตีเป็นเกตเตอร์และเพิ่มเกราะซึ่งแต่ละสายวิ่งเนี่ยส่วนใหญ่ที่ผมแนะนำหลังๆเนี่ยจะมีหลายตัวเลยอันนี้เดี๋ยวผมยกตัวอย่างเลยนะเป็นคิงเลยครับเนี่ยคิงเลยเนี่ย ยกตัวอย่างเลยอย่างคิงเนี่ยใส่เป็นโจมตี4เกราะ4เลือด1ชัดเจนป่ะเนี่ยก็ชัดแล้วสมมุติถ้าอันนี้คุณติดอันดับ 1,000 คุณก็จะได้2แล้วใช่ไหมที่เหลือก็ไปรออีกรอบนึงเล่นให้ได้อีกครั้งหนึ่งก็จะได้เป็น4เรียบร้อยนะครับอันนี้แหละผมเลยบอกว่าจำเป็นมากๆแต่สมมุติว่าอย่างไอ้3เหรียญ3ไคโดเนี่ยที่ผมมีเนี่ยอย่าง ID อันเนี้ยครบแล้วเหรียญเนี่ยครบแล้วก็ไม่ต้องการแล้วผมก็ไปทำชุดที่2ต่อเลยที่ผมขาดคือโจมตี4ช่องเห็นป่ะเนี่ยผมยัง 14% อยู่เลยเห็นป่ะมันต้องเป็น 18% ใช่ไหมล่ะ ส่วนอันแรกสุดก็คือเลือดทั้งหมด นั่นแหละก็อยากให้เข้าใจนะครับแม้ว่าจะเป็นเซตไหนก็ตามใช้เหมือนเดิมนะครับอ่ะก็หวังว่าน่าจะเข้าใจกันตามนี้นะเป็นไปได้ก็ควรเก็บให้เยอะเอาละทีนี้พอหลังจากเรารู้แล้วว่าตัวละครที่เราเล่นเป็นสีไหนเป็นหลักคำแนะนำนะครับอ่ะอันนี้สมมติว่ามันได้อย่างนี้แล้วใช่ป่ะของอันนี้คือเฉพาะ ID ผมนะ ID ของคุณเป็นแบบไหนไปจัดตามนั้นนะครับสมมุติว่าถ้าไม่ได้เล่นไคโดเป็นหลัก แต่เล่นเป็นคิงเป็นหลักสมมุติว่าคิงเวล100ทีนี้ก็เอามาไว้ตรงนี้ใช่ป่ะไอตัวโบนัสเนี่ยเราเปลี่ยนสีของมันไม่ได้แต่ที่เปลี่ยนได้คือด้านบนครับก็เน้นเป็นสีแดงไปเลยเคลียร์ไหมและไอเปอร์เซ็นต์สีแดงตรงนี้มันก็จะเพิ่มมากขึ้นอันนี้ผมแค่ลองเปลี่ยนให้ดูเพื่อที่จะได้เห็นภาพตรงกันว่ามันแตกต่างกันนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมเอาให้ดูเพิ่มก่อนก็คืออย่างตอนนี้สีแดงเนี่ยมันอยู่ที่120นะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนให้ดูนะปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเอาเป็นโซโลก็ได้ แล้วก็อีกสักตัวหนึ่ง3ดาว เอาเป็นตรงนี้อ่ะ เห็นป่ะเพิ่มมา 14% จาก 121 งั้นหมายความว่าถ้าคุณเล่นสีไหนเป็นหลักควรเอาสีนั้นน่ะในการลงเล่นก็คือ sup นี่แหละ ไอ้5แถวล่างของผมเนี่ยมันเปลี่ยนไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมล่ะแต่ที่เปลี่ยนได้คือแถวบนและส่วนเนี้ยไอตัวละครพวกเนี้ยสมมุติว่าถ้าเหรียญยังไม่มีเนี่ย เป็นไปได้ก็ใส่ไปด้วยนะครับอันนี้คือการพลาดนะอันนี้แค่ผมบอก ให้ทราบนะครับ ก็ใส่แล้วอ่ะเปอร์เซ็นต์มันจะได้เพิ่มอย่างเมื่อกี้อ่ะเดี๋ยวผมเอาให้ดูเมื่อกี้135ใช่ป่ะพอใส่เหรียญเสร็จตรงเนี้ยเป็น139แล้ว เคลียร์นะ ถ้าเป็นไปได้ก็ใส่เหรียญให้ครบด้วยนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นสีเขียวเหมือนเดิมนะครับแล้วเดี๋ยวจะเข้าเกมเล่นให้ดูแล้วกันเนาะอันนี้คือ sup ที่ผมเล่นนะครับสรุปจะอยู่ที่ประมาณ142เอ้ย143นะครับส่วนคิงก็เท่านี้แต่ผมไม่ได้เล่นคิงเป็นหลักเหตุผลเพราะว่าเวลยังไม่80นะครับอีกแค่เนี่ยแค่40เท่านั้นเองอ่ะโอเคงั้นก็ไปเข้าเกมกันเนาะเดี๋ยวก่อนที่จะเข้าสู่เกมผมขออธิบายเพิ่มเติมก่อนนะครับเนื่องจากว่าอย่างเกมนี้มีคิงอยู่แล้วดังนั้นผมจะไม่ไปกลางนะครับสิ่งที่ผมจะไปคืออีกฝั่งไปเลยส่วนที่เราจะต้องทำเนี่ยก็คือยึดฝั่งเราอ่ะไอ้3ธงอ่ะกับฝั่งเขา3ธงตรงไหนก็ได้ยึดก่อน1ที่สมมุติถ้าได้ปุ๊บเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะชนะสูงมากๆอ่ะโอเคอันนี้อย่างลูฟี่เขามาไหมอ่ะถ้าอยากดึงปล่อยดึงเลยนะ หลบปุ๊บ skill เรียบร้อยเดี๋ยวเตรียม skill ครับปรับเรียบร้อย ส่วนแบบนี้ไคโดถือว่าได้เปรียบนะครับเพราะว่าไอ้ skill 1มันเนี่ยโกงมากโกงเลยแหละ เรียบร้อยครับ2ไม่ถึงแฮะ งั้นหมายความว่าตอนนี้เราสามารถ ยึดตรงนี้ได้แล้วนะครับเนี่ยยึดละเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เมื่อกี้เขาเพิ่งหลบนะครับ skill ไปเลยหนึ่งที่ ลูฟี่เรายังไงเอ่ยเพื่อเรามาเดี๋ยวตอนนี้เรารอกลางนะครับเรารอไปกลางนะ รอดูจังหวะเนี่ยเห็นป่ะตรงกลางอ่ะเนี่ยแต้มเนี่ยประมาณเนี้ยต้องไปแล้วครับเพราะว่าไปช่วยกันลุมเอาก่อนนะครับ เผื่อไม่มีคนมาส่วน skill 1เนี่ยเดี๋ยวใช้เพื่อฟาดได้เลยนะฮะ อันนี้ถ้าคิงดึงได้ปล่อยให้คิงดึงนะเราอย่าดึงนะครับเพราะคิงดึงดีกว่า skill ไปเลย โดนหนึ่งทีครับ เนี่ยโดนต่อยแน่เลยว่ะโอ้ยเบาอันนี้น่าจะเวลไม่เยอะนะ ต่อยได้เท่านี้โอเคเดี๋ยวผมไปฝั่งบ้านผมนะครับเอ้ยบ้านเรามีคนอยู่นี่หว่า เดี๋ยวไปฝั่งเขาต่อเลยก็ได้ครับ พอบ้านเรามีคนอยู่แล้วก็ยึดไว้สักที่อ่ะ พยายามยึดให้ได้ครับฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็ได้ที่เป็น3ธงอ่ะยึดก่อนแล้วพอถ้าได้จังหวะถ้าได้นะถ้าได้จังหวะก็ โดนเว้ยเฮ้ย ขอคืนได้ไหม ปรับ <laughs> โอ้โหคนละเรื่องเลยน่าจะเป็นเพราะเลเวลนี่แหละ น่าจะ skill นะโอเคแล้วก็ทุบเลยครับปรับ รอตรงนี้เลยก็ได้นะเหตุผลเพราะว่าคิงไปดึงธงให้แล้วไงพอคิงเล่นให้แล้วเราเลยไม่ต้องเล่นก็ได้น่าจะ skill นะปึ๊บ รู้แล้วนะเสียเลยว่ะ เสียเลยว่ะเสีย ยังไม่ skill นะครับรอ boost บูทมาแล้วบูทมาแล้ว เดี๋ยว skill น่าจะมีคนตายนะเมื่อกี้เพิ่งหลบด้วยเสร็จครับ เห็นป่ะเรียบร้อยเวลา skill ก็รอ boost บ้างก็ดีนะเพราะ boost มามันตายแต่ boost ไม่มามันไม่ตาย เมื่อกี้ดันเสียโอเค ยึดตรงนี้นะครับเพราะเพื่อนตายนะเดี๋ยวดึงอยู่แถวนี้ก็น่าจะชนะได้ละ เอ้า โดนนี่ครับอย่างเงี้ย <laughs> อย่างนี้ก็โดนนี่ฮะ skill 2ทันไหมไม่ทันตายว่ะเอื้อเรียบร้อย โอเคแต่เพื่อนมาแก้ทางให้แล้วดึงกลางก็คือชนะนะครับเดี๋ยวผมไปเสริมกลางเลยนะ เดี๋ยวไปเสริมเพื่อนตรงกลางเลยครับ ปึ๊บ เอากลางครับเรียบร้อยชนะเลย เกือบไปโอเคการเล่นก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวผมสรุปอีกทีนะครับส่วนใหญ่การเล่นเนี่ยคำแนะนำก็คือว่าอย่างแรกต้องดูก่อนว่ามีใครไปกลางไหมสมมุติถ้าอย่างเกมเมื่อกี้ถ้าไม่มีใครเล่นคิงผมก็จะเล่นคิงเปิดเลยเนาะส่วนถ้ามีแล้วก็ส่วนถ้ามีคิงเนี่ยผมก็จะไปไม่ซ้ายล่างก็ขวาล่างก็คือยึด ช่อง3ธงก่อนช่องไหนก็ได้ช่องนึงแล้วพอมันได้จังหวะไปกลางก็ไปเลยไปช่วยลุมพอลุมเสร็จปั๊บก็กลับไปที่ธง3เหมือนเดิมอันนี้คือหลักการในการเล่นนะส่วนเมื่อกี้เหตุผลที่ว่าทำไมหลังจากได้ธงกลางแล้วผมไม่ไปก็เพราะว่ามีเพื่อนไปทั้ง2ที่แล้วหมายความว่าถ้าผมไปมันก็จะไปทับที่กัน จะไปดึงธงใกล้ๆก็ได้หรืออะไรก็ได้แต่เมื่อกี้ผมก็ฆ่าคนอยู่เลยไปไม่ได้เคลียร์นะ ก็อันนี้น่าจะเอาให้ดูสำหรับในการเล่น